อะไรจะเป็นที่มาของท้องเรื่องทาสเทวีติดตามต่อไปครับท่านผู้ชม
หลานลุง
ว่าอย่างนั้นลุง
ตอนนี้สมใจหลานแล้ว ที่หลานนี่เขียนสารท้าทายไปถึงกษัตริย์วีรเสนตอนนี้มันยกกองทัพมารอเราหน้าเมืองแล้ว
ถ้าอย่างนั้นจะรอช้าอยู่เลยรวบรวมให้พลทหารออกรับศึกวีรเสน
เชิญเสด็จพี่
ชมการแสดงมาเรื่อยครับพี่น้อง
เฮ้ย ไอ้หนานินตานี่หว่า กูจำมึงได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กูจำมึงได้
หลานรู้จักมันเหรอ
เฮ้ย
อะไร
ถ้าเรื่องว่ามึงเรียกใครหนอนกินตา
หนานี่ตา
ไหนตา
ไม่รู้จัก
เราไม่ใช่นางอินตา เราคือวีรเสน
เหม็นนะ
กษัตริย์ แห่งสัตว์เชียงแสน
วีรเสนนี่เลย
ท่านเป็นใครกัน
เราเองมีนามว่าทัศยุ
ทัศยุ
ถูกต้อง
เพราะเหตุใด ทำไมกษัตริย์ธรรมาทิตย์ จึงได้ตอบปฏิเสธสารเราแบบนั้น
สารตาที่ท่านเขียนมามันไม่ถูกใจเลยตอบกลับมาเช่นนี้ยังไงล่ะวะ
มันไม่ถูกใจท่านอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ท่านพูดแบบนี้ นั่นมันหมายความว่า เจ้าเป็นคนตอบสารอย่างนั้นหรือ
ถูกต้อง
เป็นโอรสที่ต่ำทรามยิ่งนัก
ปากนี้นะมึง
ถือดีอย่างไร มาตอบสารแทนองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์ ไอ้โกไม่ไกล
ไอ้ยะค่ะ
ใครเป็นคนทำเนี่ย
ไอ้ขาสั้นเนี่ยนะ
ขาสั้นขาสั้นอ่ะจิ้มจึ๊กจึ๊กหลังเลย จิ้มหลัง
ปากดีนะมึง
อย่าเอาคืนไหมล่ะ
จิ้มเก่งมากนะมึง ยาวคืนไม่ไอ้เพื่อน
แกมันสั้นแต่มันจิ้มเลยเจ็บ
กูยกให้
มึงจะสู้กูเหรอ
เอาเลยเพื่อนแก้แค้นแทนกู
มึงนี่แน่
จะแก้แค้นแล้วได้เลย
ได้เลย เออ
เออ ถ้าเออ
เฮลเอาเฮลเฮล
ต่อสู้กันมานานนะต่อสู้กันมานานนะ
เลยมาหยุดพักที่นาตาเพชร
เฮลเอาเฮลเฮล
มาเลย
ยายเพชรเขาอยู่ข้างวัดยายเพชรเขาอยู่ข้างวัด
ส่วนตาพัดแกอยู่ข้างเวท
เฮล
ต่อ
เอาเฮลเฮล
ยายเพชรแกผ่านเข้าพัน ยายเพชรแกผ่านเข้าพัน
ส่วนตาพัดแกบ่นว่าเผ็ด
เฮล
เอาเฮล
เอาเฮลเฮล
ไม่ได้แดกกูหรอก
ตาพัดเลยโกรธยายเพชรตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เลยพายายเพชรเอ๊ะอะไรวะ
เฮ้ย
ร้องอะไร
ร้องอะไรเนี่ยเฮ้ยเบล
มึงร้องอะไรทะลึ่งเนี่ย
ไม่ทะลึ่งหรอก
ทะลึ่ง
กูกลืนน้ำลายพอดี
มึงจะร้องอะไรอย่าให้ทะลึ่งนะ
ไม่ทะลึ่งหรอก
โธ่
ลิเกสอนรามเนี่ย
มึงทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งอะดูหน้ากูดิ
อ๋อ
หน้ามึงเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลย
มามึง หมกมุ่นและบ้ากามแล้ว
ไม่มี
จังไรมาก
เฮลเฮลเฮล เอ้า ยืนนึกอะไรล่ะ
ตะพัดเลยโกรธยายเพชรตะพัดเลยโกรธยายเพชร
เลยพายไอ้เพชรเอ๊ะข้าม
ร้องวนเวียนเรื่องเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยไอ้เพชรข้ามเขาแทนไป พวกเราฆ่ามันให้ตาย แก้แค้นเอาลูก ระวังตัวพระเจ้าค่ะองค์ราชบุตรพระน้อง ไอ้หมาลอกกัด
มันเหรอ
กูเนี่ย ไปเว้ย
ไปไหน
ทำไมไม่จำมันเลย มาไหม